แทนสำหรับเด็ก2ขวบนะคะ คุณครูก็จะให้ ถ้าใครต้องการที่จะฝึกคุณครูก็จะแจกสีนะคะ สีก็จะมีสีต่างๆ ให้ท่านผู้ปกครองก็ลองพูดคุยกับเด็กดูนะคะ ว่าสีอะไรสีอะไรลองถามเด็กๆดู พัฒนาเบื้องต้นไปก่อน แล้วก็จะมีดินน้ำมันค่ะ ดินน้ำมันนี่ก็จะช่วยพัฒนากล้ามเนื้อมือของเด็ก ให้เด็กๆฝึกปั้นดินน้ำมันอยู่ที่บ้าน ฝึกปั้นหยิบจับนวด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 ให้เป็นลูกวงกลม เป็นเส้นยาวๆก่อนก็ได้ค่ะ ให้กล้ามเนื้อ มือของเด็กแข็งแรงแล้วค่อยให้เด็กๆฝึกจับสีแท่งใหญ่ๆแบบนี้นะคะ วิธีการจับสีให้ถูกต้องก็ลองฝึกเด็กเลยค่ะ ฝึกถ้ากล้ามเนื้อ มือเด็กแข็งแรงดีแล้วก็ลองฝึกให้เด็กจับสีแท่งใหญ่ๆดูค่ะ วิธีการจับก็จุ๊บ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 เสร็จแล้วก็ จับ จับให้ถูกวิธีแบบนี้ก็ลองฝึกระบายสี ลงในแบบฝึกเล่มนี้ค่ะ ของเด็กๆก็จะเป็น แบบฝึกเรื่องสิ่งน่ารู้รอบตัวเรานะคะคุณครูก็จะให้คนละ1เล่ม ก็ให้ไปฝึกกับท่านผู้ปกครองค่ะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เด็กๆเวลาท่านผู้ปกครอง สอน ให้ผู้ปกครองพูดอะไรให้ฟังเนี่ยเด็กๆก็ต้องตั้งใจฟังด้วยนะคะอย่าดื้อกับท่านผู้ปกครองนะคะ แล้วก็ทุกอย่างที่คุณครูให้ไปเนี่ยเด็กๆก็ต้องดูแลเป็นอย่างดีนะคะ เพื่อเวลาเปิด ภาคเรียนมาเด็กๆก็จะต้องนำทุกสิ่งกลับมานะคะ เพื่อที่จะ เอามาใช้เป็นของส่วนตัวของตัวเองค่ะ โอเคนะคะ ช่วยกันรักษาของแทน ติ้ง